ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงภูไทนะครับพี่น้องนะครับ มาพบมาพ้อกันวันนี้นะครับพี่น้อง ผมก็มานั่งอยู่ทางสวนครัวนะครับสวนผักสวนครัว ในบ้านนะครับพี่น้อง นะครับ แต่ว่าสำหรับการ พบพ้อกันวันนี้เนาะพี่น้อง ก็จะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ เพราะว่า บริเวณที่ผมอยู่ นั่งอยู่ตอนนี้นะครับ มันจะอยู่ติดถนนนะครับพี่น้อง อันถนนกับบ่แม่นถนนใหญ่นะครับ เป็นถนนซอยนะครับ แต่ว่าจะมีรถ ผ่านไปผ่านมาบ่อยนะครับ ก็จะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะครับ มาพบมาพ้อกันวันนี้เนาะพี่น้องนะครับ พูดถึงว่า คลิปวิดีโอนะครับที่ได้นำเสนอลงไป นะครับ บ่ว่าสิเป็นคลิปอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ผมได้นำเสนอลงไป นะครับ มันก็จะมี จุดเริ่มต้น แล้วก็จะมีจุด ที่เขาเรียกว่าจุด ผ่อนคลายเนาะนะครับ หรือแล้วแต่ว่าจะแปลเป็นความหมายอย่างอื่นนะครับ จุดผ่อนคลายหรือว่าจุดที่มัน ลด ความนิยมชมชอบลงไป นะครับ เท่าที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอมานะครับ มันก็มีหลากหลาย คอนเทนต์หลากหลายแนวนะครับ ตั้งแต่การพูด ไปเฉยๆก็ดีหรือว่าพูดแบบ เพื่อความบันเทิงก็ดีนะครับ จะเป็นคลิปเต้นคลิปฟ้อนคลิปรำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ผมทำลงไป นะครับ ซึ่งมันก็จะมีความ เขาเรียกความนิยมอยู่ประมาณสักระยะหนึ่ง นะครับ ตามกระแสของมัน นะครับ เมื่อล่วงเลยเวลาตรงนั้นไปนะครับ ความนิยมชมชอบเหล่านั้นนะครับ ก็จะ ลดลงแล้วก็หายไปนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ในการทำคลิปวิดีโอหรือว่าทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับ จาก ที่ผมได้ดู คลิปวิดีโอของเพื่อนๆนะครับ ที่มักจะมีการบ่นอะไรต่างๆนานาว่าทำคลิปยังไงก็ไม่ปังคลิปยังไงก็ไม่ปัง คอนเทนต์อะไรก็ไม่ปังอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งคลิปมีสาระแล้วก็คลิปไม่มีสาระอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็อย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นนะครับ ก็คือมันก็เป็นไปตามกระแสของมัน นะครับ เป็นไปตามกระแสของมัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ ที่ผมทำเองนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ของผมเอง ที่ผมทำมาเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ได้ผ่านกฎเกณฑ์อะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ก็ดูจาก ยอดวิว นะครับ แรกๆนะครับ กระแสมาแรกๆก็จะมียอดวิวบ้าง แต่นานๆไปประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ กระแสก็จะลดลง ยอดวิวก็จะลดลงตามลงไปนะครับ แล้วเราก็ต้องพยายามสร้างเป็นคลิปใหม่หรือว่าคอนเทนต์ใหม่ขึ้นมาแทนนะครับ ก็มีหลายท่านหลายคนที่มีคำแนะนำในเรื่องการทำคอนเทนต์นะครับ ต้องทำคอนเทนต์ที่มันพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปทำตามกระแสอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือคำแนะนำจากผู้ที่เขามีประสบการณ์นะครับ ทีนี้นะครับประเด็นที่ผมจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็คือ เรื่องที่หลายๆคนนะครับว่าสาระกับไม่มีสาระนะครับ ในเรื่องของการทำคอนเทนต์นะครับ ซึ่งมันก็จะมีความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันนะครับ ผมเองนะครับในเรื่องที่ระหว่างสาระกับไม่สาระเนี่ยครับคลิปวิดีโอต่างๆที่ได้ทำลงไปแล้วนะครับ ผมเองทำลงไปก็ดีหรือว่าเห็นเพื่อนๆทำมาก็ดีนะครับ อันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับ ผมก็มีความรู้สึกว่า ถ้าคลิปวิดีโอใดนะครับ ที่มันมียอดวิวเยอะๆนะครับ มีท่านผู้ชมติดตามรับชมมากมายนะครับ ผมก็ถือว่าคลิปนั้นมีสาระนะครับ ซึ่งในเรื่องของสาระตรงนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับ สาระตรงนี้ที่เห็นนะครับที่เท่าที่ดูเท่าที่เห็นก็คือหลายท่านอาจจะเข้าใจในเรื่องของความรู้ หรือว่าสาระที่เป็นทางการนะครับ มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสาระเหมือนกันนะครับ แต่สาระอย่างหนึ่งที่พวกเราเข้าใจกันนะครับ ว่าบางคลิปก็ไม่มีสาระแต่คนดูแล้วก็มียอดวิวเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนั้นแหละครับสาระของมันนะครับ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับ ถึงแม้มันจะไม่มีสาระในเรื่องของวิชาการ แต่มันก็เป็นสาระหรือว่ามีสาระในด้านความบันเทิงนะครับ อันนี้ผมเข้าใจแบบนี้นะครับ เพราะบางคลิปที่มียอดวิวหลายๆล้านเนี่ยนะครับ มันก็เป็นคลิปวิดีโอที่เราดูแล้วก็มีความสนุกสนานนะครับ มีความสนุกสนาน มีความชื่นชม มีความรู้สึกว่า คือมันดูแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าหัวเราะน่าขำขันอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็ถือว่าเป็นเรื่องของสาระเหมือนกันนะครับ สาระเรื่องของความบันเทิงอย่างที่ผมเรียนไปนะครับ อันนี้คือความรู้สึกที่ผมมีต่อคลิปวิดีโอต่างๆ ที่มีคนดูเยอะๆนะครับ ที่มียอดวิวเยอะๆนะครับ มันก็เป็นสาระเรื่องของความบันเทิงนะครับ มันก็มีสาระทั้งสองอย่างนะครับ ทั้งวิชาการแล้วก็ความบันเทิง มันจะอยู่ด้วยกัน นะครับ แต่ว่าอยู่คนละคลิปนะครับ มันจะปะปนกันอยู่นะครับ แต่มันก็อยู่กันคนละคลิปกันนะครับ บางอย่างนี่เราเห็นคลิปวิดีโอที่เขาเดินไปทำอะไรต่างๆนานาแล้วก็ มันมีอะไรที่เขาทำให้เรามีความสุข ในเรื่องของความบันเทิง มีความสุขในเรื่องการรับชม มีเสียงหัวเราะเขาเรียกว่ามีความสุข นั่นแหละครับสาระของมันอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าทีนี้เรา ผมเองนะครับ ก็ยังไม่ได้เข้าใจว่า เราจะไปทำคอนเทนต์อย่างไร ถึงจะมีสาระในเรื่องของความบันเทิง ผมเคยนำเรียนท่านผู้ชมไป หลายคลิปแล้วนะครับว่าในเรื่องของ การทำคลิปเกี่ยวกับความบันเทิงนั้นนะครับ ผมก็พยายาม ที่จะทำไปในแนวนั้นนะครับ เพราะว่าผมชอบแนวนั้น ผมชอบคอนเทนต์แนวนั้น แต่มันก็เป็นเรื่องที่ยากสำหรับผม เพราะว่า ผมยังมีประสบการณ์ไม่มากนะครับเพิ่งหัดทำเริ่มทำนะครับ ได้แต่ดูคลิปวิดีโอของเพื่อนๆ แล้วก็มาทำตามกระแสแล้วก็หรือว่ามาทำตาม นะครับ หรือบางคลิปผมก็ ทำไปตามคอนเทนต์ของผม แต่ก็ทำในลักษณะของความบันเทิงเช่นกันนะครับ ซึ่งในช่วงหลังๆมานี่ผมก็ทำในเรื่องของ ความสนุกสนานบันเทิงมากขึ้นนะครับ เรื่องสาระที่เป็นวิชาการก็ไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เลยจะมาพูดมาคุยกับท่านผู้ชมและกับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้นะครับว่าการทำคลิปวิดีโอนั้นนะครับ มันก็มีสาระทั้งหมดนะครับ แต่ว่าสาระมันจะต่างกันเนาะทั้งระหว่างวิชาการกับ ในแนวของความบันเทิงสนุกสนานนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความบันเทิงความสนุกสนาน จะไปกว่า เพราะว่ามันทำให้เรามีความสุข ได้หัวเราะนะครับ ได้ สนุกสนานไปกับเรื่องราวต่างๆ ที่เพื่อนๆได้นำมาเสนอในเป็นถ่ายทอดออกมาเป็นคลิปวิดีโอนะครับ การทำคลิปวิดีโอที่เป็นความบันเทิงนั้นนะครับ มันก็ต้องออกมาจากใจนะครับถึงจะแสดงออกมาได้นะครับ ถึงแม้จะเป็นการแสดงก็ตามนะครับ อย่างผมเองนะครับ ผมพยายามที่จะแสดง คลิปวิดีโอออกมาในทางของความบันเทิงนะครับ มันก็ไม่ออกนะครับ เพราะว่า ความรู้สึก ลึกๆของเราเนี่ยนะครับ เรายังไม่กล้าแสดงออกอะไรมากมาย นะครับ มันก็เลยอารมณ์ก็เลยยังไม่ได้นะครับ แสดงได้แต่อารมณ์ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมดูแล้วมันก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ จะไม่เหมือนคนที่เขามีประสบการณ์มากๆนะครับ คนที่เขามีประสบการณ์มากๆเนี่ยเขาจะ ทำคอนเทนต์ออกมาในเรื่องของ ความบันเทิงนี่ได้ดีนะครับ สมจริงสมจัง แต่ว่า เป็นเพียงแค่การแสดงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ แต่มันก็สมจริงนะครับ มันก็เลยทำให้มียอดวิวที่มากนะครับ มากมายหลายแสนหลายล้านอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือความเข้าใจส่วนตัวผมนะครับ ที่ผมเข้าใจในเรื่องของคลิปวิดีโอที่มีสาระต่างๆนานานะครับ ซึ่งในความรู้สึกผมนะผมจะมีความรู้สึกว่ามีสาระทั้งหมดนะครับ ไม่ได้มีความรู้สึกนะครับ ว่าคลิปวิดีโอไหนที่ไม่มีสาระมีทั้งหมดนะครับ เพียงแต่สาระที่มันแตกต่างกันระหว่างวิชาการกับความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะนำมาเสนอกับท่านผู้ชมนะครับให้ได้รับชมแล้วก็รับทราบไปด้วยกันนะครับ ผมมือใหม่นะครับฝีมือในเรื่องของการแสดง ในเรื่องของความบันเทิงเนี่ยยังไม่ถึงนะครับ ก็พยายามเรียนรู้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็มานำเสนอท่านผู้ชมไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าผมจะหมดความพยายามนะครับ ซึ่งผมก็ต้องพยายามต่อไปก่อนนะผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าจะมีความพยายามไปอีกสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในบางวันบางเวลาบางฤดูกาลต่างๆ ที่เป็นฤดูกาลที่เราทำกิจการที่มันเป็นกิจการงานหลักของเรา เราก็ต้องมีเวลาน้อยลงในการทำคลิปวิดีโอนะครับ อันนี้ก็ต้องขอความเข้าใจตรงนี้นะครับ ซึ่งหลังจากนี้ไปนะครับภารกิจต่างๆก็เริ่มจะมากขึ้นนะครับ ภารกิจหลักที่เป็นภารกิจของครัวเรือนนะครับ ก็จะต้องมีเวลาตรงนั้นนะครับ เราจะละเลยตรงนั้นก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นอาชีพหลักของเรานะครับ ส่วนการทำคอนเทนต์การทำคลิปวิดีโอนะครับ มันก็เป็นเพียงแต่การนำเสนออะไรต่างๆที่เราอยากจะให้ที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับชมไปด้วยกันเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นงานอดิเรกที่เรามีความชอบในความสนุกสนานของมันนะครับ ก็เลยแบ่งเวลามาทำเป็นคลิปวิดีโอตรงนี้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ตามชมมาโดยตลอดนะครับ ก็คงจะมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ